อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือกดสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะครับ เพียง 20 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีคลิปพิเศษในช่องให้น้องๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับ หรือว่าจะสแกน QR Code เท่าไหร่ก็ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ตั้มเวิร์ดด้วยนะครับ จะได้อยู่ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆ เพราะจักรวาล Game of Thrones ก็ยังมีต่อเนื่องอีกยาวนานนะครับ อยู่ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตั้มเวิร์นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับสำหรับประวัติมังกรตระกูลทาร์แกเรียนนะครับ วันนี้ตัวที่2นะครับโมแร็กซิสมังกรโมแร็กซิสนะครับเป็นมังกรที่อยู่ในยุคแรกๆนะครับ เช่นเดียวกับบาลาเลียนในคลิปที่แล้วนะครับ มีหลายๆ คนอาจจะสับสนนะครับ มังกรทั้ง 3 ตัวนะครับ คือบาลาเลียนโมแร็กซิสแล้วก็เวกาเนี่ยนะครับ เป็นมังกร 3 ใน 5 ตัวที่อพยพมาพร้อมเอนาทาร์แกเรียนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ มังกร 5 ตัวนั้นนะครับ มีตัวเดียวคือมังกรบาลาเลียนนะครับ ส่วนเวกากับโมแร็กซิสนี่นะครับ ฟักออกจากไข่ที่ดากอนสโตน เพราะฉะนั้นมังกรบาลาเลียนจะเป็นมังกรที่ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็นครับเมอแร็กซิสนะแล้วก็เป็นเวกามาพร้อมกันเพื่อมาพิชิตดินแดนเวสเตอรอสสมัยเอกอนทาร์แกเรียนนะกรเมอแร็กซิสนี่นะครับเป็นมังกรที่ตั้งชื่อตามเทพเจ้าของวาลาเรียโบราณ ลักษณะทางกายภาพของมังกรเมอแร็กซิสในหนังสือก็จะเขียนว่ามีดวงตาที่เป็นสีทอง และก็มีลำตัวเป็นเกล็ดสีเงิน ผู้ที่ขี่มังกรเมอแร็กซิสคนเดียวก็คือราชินีเรนิสทาร์แกเรียนนั่นเอง เรนิสเป็นคนที่ชอบขี่เมอแร็กซิสมากนะครับ เธอมีความฝันว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะครับ เธอจะพาเมอแร็กซิสบินข้ามทะเลอาทิตย์อัสดง หรือว่า Sunset Sea เนี่ยนะครับ ทางดินแดนตะวันตกนะ เพื่อไปดูว่ามีอะไรที่นั่นบ้าง แต่แล้วก็ทำไม่สำเร็จครับ เดี๋ยวมาดูว่าเรื่องราวของเรนิสกับเมอแร็กซิสเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในช่วงการพิชิตดินแดนของเอกอนเมอแร็กซิสก็มีบทบาทที่สำคัญในการที่จะยึดครองเมืองหลักๆนะครับ เช่น Storm End นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งที่ดอนนะครับ เรนิสทาร์แกเรียนเนี่ยได้บินไปกับมังกรเมอแร็กซิสเริ่มแรกเลยก็คือไปที่รอสบีนะครับรอสบีจะอยู่ถัดจาก King's Landing นิดเดียวนะครับ ก็ไปยึดรอสบีได้สำเร็จโดยไม่มีการต่อสู้นะครับ จากนั้นก็ได้ร่วมเดินทางไปกับหัตถ์ราชาก็คือออริสบาราเทียนนะครับ มุ่งลงใต้ไปที่ดินแดน Storm End นะฮะเพื่อจะไปจัดการกับดินแดนพายุ ซึ่งตอนนั้นก็จะมีอากิแลกดูรานดอนนะครับเป็นผู้ครอบครองดินแดนพายุอยู่นะครับ สุดท้ายแล้วเมอแร็กซิสก็มีบทบาทมากในการที่จะโค่นล้มราชาวายุจนสำเร็จนะครับทำให้ออริสบาราเทียนได้ครอบครองสตอมเอ็นและก่อตั้งตระกูลบาราเทียนนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับมังกรเมอแร็กซิสเป็นมังกรเพศเมียนะครับแน่นอนครับความดุร้ายก็ยังคงมีอยู่นะครับไม่ว่าจะต่อสู้บนฟ้าหรืออยู่ที่บริเวณพื้นดินนะครับมังกรก็ยังน่ากลัว หลังจากศึกพายุลูกสุดท้ายนะครับที่ดินแดนพายุไปแล้วเรนิสกับเมอแร็กซิสเนี่ยก็ได้บินมาร่วมสมทบกับเอกอนแล้วก็วิเซเนีย เพื่อร่วมทำศึกทุ่งเพลิงผลาญนะครับ Field of Fire นะครับศึกนี้เป็นศึกเดียวที่ มังกรทั้ง 3 ตัวก็คือบาลาเลียนนะครับโมแร็กซิสแล้วก็เวกาเนี่ยได้ทำศึกร่วมกัน พอศึกทุ่งเพลิงผลาญสิ้นสุดลงนะครับ ชัยชนะตกเป็นของตระกูลทาร์แกเรียนใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับเอกอนก็มองไปที่อีก 2 ดินแดนนะครับที่ต้องไปยึดครองก็คือ ที่ดินแดนแคว้นหุบเขาแล้วก็ดอนนะฮะ มังกรเมอแร็กซิสกับราชินีเรนิสก็เลยถูกมอบหมายให้บินไปที่ดอนครับ แผนการเดินทางของเรนิสทาร์แกเรียนกับมังกรเมอแร็กซิสนะครับก็เริ่มต้นดังนี้นะครับเรนิสทาร์แกเรียนบินผ่านช่องเขาเจ้าชายหรือว่า Prince Pass นะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะทะลุลงมาที่ดอนได้นะฮะเรนิสก็บินขึ้นสูงผ่านเหนือช่องเขาไปเลย แล้วก็เริ่มร่อนลงไปที่เวสก่อนเลยนะฮะที่เวสนะครับพบว่ามันดูว่างเปล่านะครับถูกทิ้งร้างนะครับปราสาทนี้ก็มีแต่ผู้หญิงเด็กแล้วก็คนแก่เหลืออยู่ไม่กี่คนก็ถามว่าแล้วลอร์ด แห่งปราสาทเวสอยู่ไหน ชาวบ้านก็ตอบว่าไม่อยู่นะครับเรนิสก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเงียบๆเธอก็เลยเดินทางต่อนะครับมุ่งหน้าไปสู่ ปราสาทกอดเกรสนะครับของตระกูลอาริเรียนที่นั่นก็ร้างเช่นกันนะครับมอแร็กซิสนะครับก็บินต่อไปครับ ไปถึงตรงบริเวณปากแม่น้ำโลหิตเขียวนะครับที่จะไหลออกสู่ทะเลนะครับก็จะมีเมืองที่ชื่อว่าเมืองแพลงกี้นะครับเมืองแพลงกี้จะเป็นเมืองที่มีชาวประมงนะครับคอยหาปลาอยู่บ้างนะฮะและสุดท้ายแล้วเธอก็เลยบินไปที่ซันสเปียร์นะครับ ที่ซันสเปียร์เนี่ยเธอก็ไปเจอเจ้าหญิงแห่งดอนนะครับก็คือใครครับก็คือมีเรียมาเทลนะครับ อายุ 80 ปกครองดอนมา 60 ปีแล้วนะครับผู้มีรูปร่างที่อ้วนฉุตาบอดหัวล้านนะครับ แต่เธอมีสติปัญญาที่เป็นเลิศนะครับ เธอก็บอกว่าดอนไม่ยอมคุกเข่านะครับแล้วก็กลับไปซะนะฮะเรนิสก็สัญญาว่าเธอจะกลับมาแต่กลับมาครั้งหน้าเธอจะมาเผาให้หมดเลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับก็ใช้เวลาอีกประมาณ4 ปีนะฮะ มังกรเมอแร็กซิสกับเรนิสก็บินกลับมาดอนใหม่ในศึกสงครามดอนครั้งที่1นะฮะ เมอแร็กซิสก็เริ่มพุ่ง ลงมาจากท้องฟ้าแล้วก็เริ่มเผาเมืองแพลงกี้นะครับจนลุกเป็นไฟจากนั้นก็บินไปยึดเลมอนบูธสปอตบูธ สติงวอเตอร์นะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดก็คือว่าก็ยังพบประชากรที่เบาบางนะครับและก็ไม่พบมีเรียมาเทลมีเรียมาเทลหายไปเลยสงครามดอนยืดเยื้อไปหลายปีนะครับจนกระทั่งในปีที่ 10 กษัตริย์เอกอนทาร์แกเรียนนะครับก็ได้มอบหมายให้ราชินีเรนิสทาร์แกเรียนพร้อมกับมังกรเมอแร็กซิสนะครับ บินตรงไปที่ปราสาทเฮลโฮนะฮะมังกรของตระกูลทาร์แกเรียนนะครับได้มีการเพาะพันธุ์นะฮะ และฝึกฝนให้ชำนาญการศึกนะครับ สามารถจะบินฝ่าพายุหอกและลูกธนูโดยไม่ต้องบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยนะครับ เกล็ดของมังกรที่โตเต็มวัยนะฮะแข็งแรงยิ่งกว่าเหล็กกล้าซะอีกธนูนี่ก็ปักแทบไม่เข้านะครับ แทบจะไม่เคยเจาะทะลุเนื้อของมังกรได้เลยสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือแค่ทำให้มังกรตัวนั้นโกรธมากขึ้นเข้าไปอีกแต่เหตุการณ์ที่ปราสาทเฮลโฮนั้นเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับมังกรโมแร็กซิสนะครับณนาทีนั้นเนี่ยนะฮะ มีทหารอยู่คนหนึ่งนะครับ ยืนอยู่บนยอดหอคอยที่สูงที่สุดของปราสาทเฮลโฮนะฮะ ทหารคนนี้กำลังควบคุม เครื่องยิงลูกศรเหล็กที่เราเรียกว่าสกอร์เปียนนะฮะ ทหารคนนี้ได้ยิงลูกศรเหล็กนะครับ ความยาว 1 หลา 1 หลาก็ประมาณ 90 เซนติเมตรนะครับ แต่เขายิงไปโดนจุดสำคัญของ meraxes นะครับ ก็คือไปโดนที่ ตาขวาของ meraxes พอดีนะฮะ meraxes ไม่ได้ตายทันทีนะตอนนั้นนะฮะ แต่มันก็เสียหลักนะครับ แล้วก็ร่วงตกลงมากระแทกพื้นนะครับ มันก็ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดนะครับ และสุดท้ายแล้วมันก็ตาย และแน่นอนครับก็ ทำให้ราชินีเรนิสทาร์แกเรียนผู้ขี่มังกรเมอแรกซิสคนเดียวนะครับ ก็ตายไปด้วยที่ศึกนั้นนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นจุดจบของมังกรเมอแรกซิสในปีที่ 10 หลังการพิชิตนั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นนะครับกระดูกของมังกรเมอแรกซิสนะครับก็ได้ถูกส่งกลับมาที่ King's Landing ในปีที่ 13 หลังการพิชิตนะครับ โดยเจ้าชายแห่งดอนนะครับก็คือเจ้าชายนีมอร์มาเทลนะครับซึ่งเป็น ลูกชายของมีเรียมาเทลนะครับได้ขึ้น ครองดินแดนดอน เขาก็อยากจะเจรจาสงบศึกกับเอกอนทาร์แกเรียนนะครับก็เลยส่งกระดูกมังกรนี้กลับมาให้นะครับ แต่ก็ส่งเฉพาะกะโหลกส่วนศีรษะส่วนลำตัวและส่วนอื่นๆนี่ก็ยังอยู่ที่ปราสาทเฮลโฮนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าถ้าในราชวงศ์ทาร์แกเรียนนะครับมังกรมาแล็กซิสก็ถือว่าเป็นมังกรตัวแรกนะครับที่ตายบนแผ่นดินของเวสเทอรอสนั่นเองนะครับ งั้นวันนี้พี่ตั้มขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสมัครสมาชิก กดสแกน QR Code ก็ได้นะครับ ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ